ถ้าเกิดคนจะขอถ่ายรูปแล้วเวทีสูงกูลงไปอย่างนี้ แต่ถ้าคนอยู่สูงกูอย่างนี้กูอย่างนี้
เฮ้ย
ชอบสับหรือชอบซอยชอบซอย
ถี่ไหมถี่ไหม
ได้ประมาณหนึ่ง
ซอยแล้วก็สับนี่ซอยแล้วก็สับ
ซอยแล้วก็สับซอยแล้วก็สับซอยแล้วก็สับเฮ้ยซอยแล้วก็สับซอยแล้วก็สับซอยแล้วก็สับ
นี่ มึงสนุกมากใช่ไหมรายการวันนี้รายการวันนี้
พูดเพราะปะลอแง มาอีกแล้วสวัสดีค่ะพูดเพราะปะหลอแดกแน่นอนเรามาบุกบ้านคนดังอีกแล้วไปเดี๋ยวเข้าไปดูเฮ้ยมีที่ต่อยมวยเหมือนบ้านมินเลยอะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ มินเข้าออกกำลังกาย
โอ้
ช่วงนี้เป็นเทรนด์ที่ดารารักสุขภาพ
ถังขยะเหมือนวันมินยังไม่ได้ทิ้งเลยอะ
โอ้ยก็บ้านกูเนี่ยแหละเขาไม่ให้กูไปบ้านสดๆคนนี้
มีคนเรียกร้องมาในคอมเมนต์ตั้งแต่แรกๆที่เราทำรายการกันแล้ว
นิกกี้อย่างเงี้ยจัดให้แล้ว
แน่นอนอันนั้นฝ่ายชาย
มีความ ฝ่ายชายอันดับหนึ่ง
ฝ่ายหญิง
ซานิซิน่าดูเนี่ย
ซานิซีนะหรือว่าซานิซีนา
กูไม่รู้เหมือนกันกูออกเสียงมั่ว
ไอหรือซานิไซนาเป็นคนจีนไง
เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาดูว่าสรุปเขาเป็นซานิซิน่าหรือซานิซินะหรือซานิไซน่า
นะคะกราบนะคะนอกจาก FC ขาหื่นนะคะของนิกกี้นะคะคุณบอกว่าคุณจะทำให้ถึงล้านวิวนะคะคนนี้เราเห็นว่าคุณเรียกร้องเอาให้ถึงเลยเอาให้ถึงล้าน
ใช่ค่ะ จัดมาให้เห็นไหม เราตามใจคนดูเนาะเพราะฉะนั้น
sub ถูก
คนดูได้โปรดอนุเคราะห์พวกเราด้วยนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะให้คนมา
จริง ฮะ เฮ้ย
Subscribe เยอะๆนะคะรายการดีๆแบบนี้จะได้อยู่ต่อไป
เข้าบ้านดีกว่า
อะ
อะไรวะเมนู
เฮ้ยคุณมาบ้านเราทำไม
เนี่ยเหรอคุณแม่สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมาทำไม
อันนี้ว่าแม่ เฮ้ยมาคุยกันว่าคุยกันว่า
อะไรแล้วนุ่นที่สุด
และตอนนี้คุณผู้ชมคะ
ทางนี้ กูคุยกับใครเนี่ย
ไม่รู้
นี่รายการอะไรเจี๊ยบเชียร์
ช่องเจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel
เจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel
อ่ะแล้วแต่พวกมึงเลย
ใจเย็นใจเย็นก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เมื่อกี้เรากำลังเถียงกันอยู่ว่า
ว่า
ซานิซีน่าหรือซานิ
ซีนะคำตอบแล้ว
จานนี้สินะ
อ๋อซานิซีนะ
ทำไมต้องซีนะ
ก็แบบอ่ะซานิสินะไงแบบก็ดูแบบ
ซานิซีนะ
แล้วก็บ้าน
แต่เอาเป็นว่าวันนี้เราจัดแขกที่ทุกคนอยากเจอมาแล้ว
ฮะ
เห็นไหม
ปกติเราแบบเดินหาแขกตลอดแต่วันนี้เราเป็นแขกเอง
อะไร เอาปกติต้องรอให้แขกเรียก
ใช่ถูกต้อง
อ๋อวันนี้เราขอเรียกแขก
ถูกต้อง
เห็นในไอจีอยู่ว่าถ้าจ้างวงนี่ยังไงบ้างนะ
ทำไม ถ้าจ้างวงนี้ก็จะได้เห็นทุกอย่าง
ไหน
ถ้าจ้างอะไรนะ
ถ้าเกิดคนจะขอถ่ายรูปแล้วเวทีสูงคนอยู่ข้างล่างกูลงไปอย่างนี้
อ่ะฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แต่ถ้าคนอยู่สูงกูอย่างนี้กูอย่างนี้ รายการอะไรวะเนี่ยรายการอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮีย Channel ไง
ถูกแล้ว
ถูกต้องพูดคำนี้หมด
กลับมาที่รายการนี้
พูดเพราะปะเหลาะแดก
ใครทำ
ที่นี้ทำ
กูไม่เคยเข้าครัว
เนี่ยแหละ
นี่แหละคือทำได้แต่แดกไม่ได้อะนะ
ใช่มันเข้าไปคำแรกมันจะ
นี่คือ โอ๊ะโอ๊ะ อันนั้นแค่คำแรกเพราะเดี๋ยวมันจะมีเมนูวัดดวงแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆสบายขึ้น
ถ้าสมมติครั้งแรกนี้ก่อนช้อนเล็กๆถัดมาช้อนใหญ่ๆคำถัดมา
โอเค อ่ะอย่างนี้แล้วกลับมาเจออันนี้ก็เลยถามว่าเข้ายังเข้ายัง
เรื่องอาหารล้วนๆนะคะ
อาหารเรื่องอาหารล้วนๆเรื่องช้อนเรื่องอาหาร
ล้วนๆย้ำจริงๆเมนูวันนี้
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
พูดไม่เพราะ
ทำไมเฮ้ยบ้าพูดแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หมึกผัดผงโสเภณี
เฮ้ย อ่ะมือผัดผงกะหรี่มา
เริ่ม
เริ่มต้นยังไง
เดี๋ยวเรามีสคริปต์แจก
อ๋อ
สคริปต์เนี่ย เดี๋ยวจะดูให้
รายการมึงดีว่ะ
จริง
รายการมึงดี
มา ล้างด้วย
กูก็แค่เอาเข้าเครื่อง
อ๋อรายการมึงนี่จะเดินเข้าห้องน้ำตอนไหนทำอะไรก็ได้
อยากทำอะไรได้อีเชีย
ใช่
อ่ะ
อยู่ดีทำอยู่ไปชงกาแฟ
เอาได้แล้วแต่
อ่ะเริ่มด้วย
เขาว่าอะไร
หั่นปลาหมึก
หั่นยังไง
กูว่าอันนี้งานช้างละ
เดี๋ยวนะกูจำได้นะถ้ากูจำไม่ผิดนะ
หั่น
มึงทำเป็นรูปอะไรเนี่ย
หั่นปีก
ไม่มึงก็หั่นปีกมันก่อนสิ
หั่นปีกเหรอหั่นปีก
อ้าวนี่ปลาหมึกมันบินได้เหรอถึงมีปีก
เรื่อง
เฮ้ยนี่เขาใจดีนะเป็นกูแทงแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวบอกทำไม่เป็นนี่ดูการหั่น
เนี่ย
ก็ไม่
การจับนี่
โคตรเชี่ยวอ่ะ
เป็น
ให้คุณระวังมือนะ
เก็บนิ้วไว้นะเก็บนิ้วไว้
พวกมึงไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
ไม่ทับดิ
เอ้ย
คุณเป็นแขกไง
มึงคิดว่ากูทำเป็นเหรอเนี่ยกูก็จะ
คุณเป็นแขกคุณต้องทำ เก่งกว่า
ได้แล้วได้แล้ว
เอาออกไปหน่อยดิ
เอาออกไปหน่อยไม่ใช่เอานี่ออกไปนะเอามือออกไปดิ
เอามือออกไปทำอะไรมั่งเนี่ย
นี่ไม่เคยทำอาหารเลยเหรอ
ไม่เค
ไข่เจียวเคยทอดไหม
ย โอ้ไม่เคยว่ะเคยแต่มาม่า
เฮ้ย ตั้งแต่เกิดมา
ยำมาม่าอะไรที่เป็นทอดๆกูไม่ทำ
ทำไมอ่ะทำไม
กลัวน้ำมันกระเด็น
อ้าวสบายละ
กูเจอคนเหมือนกูแล้ว
สบายละ มาได้เร็วเดี๋ยวมา
จะบ้าเหรอแช่ลงไปอย่างนั้นนี่นะ
มึงไม่ใช่ให้จับมือไปนะเอามือมึงเอามาจับตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม
ก็แค่นั้น
เห็นมีเลย เฮ้ย เฮ้ยมึงจบโขนนะเจี๊ยบ อ่ะมึงตีไข่นี่
อ่ะ
ตีไข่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 ตี
ตีไข่เหรออ่ะดิอ่ะ
ปกติแต่กล้องยืนถ่ายอย่างนี้นะพอชานี้มา อ่ะไหนช้อนไข่ดิช้อนไข่อ่ะช้อนไข่
โอ้
เราเรียกอันนี้ว่าเมนูวัดดวง
เมนูวัดดวง
มันจะมาจากดวงของคุณซานิ
ใช่
พูดมา
ว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยไข่ไก่ใส่ตามเลยเจี๊ยบ
ทำจมูกมาแล้วกี่ครั้ง
โอ้เยดโด 3
3
ทำไป3แก้ไปกี่รอบ
ฮะก็นั่นที่แก้ อีเหี้ยใครทำจมูก3อันหายใจสบายพอดี3ไป
เอาเลือกสีอ่อนๆสีอ่อนๆอร่อย
ทำไมวะเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
เขาบอกว่า ไม่เลือก
ปกติกินไข่สีอะไร
มันจะสดมันจะสด
ก็กินคำมั่งไม่คำมั่งแล้วแต่ อ่ะแล้วแต่พวกมึงเลย
ต่อไปนมข้น
นมข้นจืดนมข้นจืดใส่นม
ซอสกะหรี่
ไป
ตามขนาด ไป ไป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 
พวกมึงหันเลยเดี๋ยวกูไปเล่น
เขาบอกตามขนาดซีซี
กี่ซีซีกี่ซีซี
กูไม่ได้ทำนมมาดิไม่ได้ทำ
กลับประมาณครับอะไรครับอะไร
ไม่ทำเหรอ
ครับซีต้องเป็นไงวะ3เหรอ
ซี
ซี
อ่ะมึงรู้จักไหมครับซีอ่ะ
ไม่มันบางทีมันอยู่ที่ลำตัวไงแบบลำตัวใหญ่ปะวะมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
มันอยู่ที่ขาหนมครกไม่ใช่เหรอวะ
ใช่นี่คือสอนนะสอนอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่ไหม อ๋อรายการมึงทำงี้ได้ก็ไม่บอกกูนะรายการมึงทำงี้ได้ก็ไม่บอกกูนะรายการอะไรวะเนี่ยอ่ะแล้วแต่พวกมึงเลย
อันนี้ มา ตัวของซานิต้องวัดตรงนี้
ทำไมอ่ะนมหัวนมอยู่นี่เหรอ
นมอยู่นี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่
ทำไมนมกูต่ำจังวะ
หัวนมห่างมากเลย
เอ๊ะทำไมนมต่ำกว่าสันดานกูอีกเนี่ย
นมอยู่นี่ ไป
ใส่ไป
นี่อย่างงี้อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้เอาจริงนะเป็น
พอ
นี่ไข่หรือนมข้นวะเนี่ย
คนที่บอกว่าทำกับข้าวไม่ แต่ทรงโคตรดีเลยอะ
ก็กูดูบ่อยไง
โอ้แต่ทรงดีจริง
คือแต่ว่าให้เริ่มทำเองไม่ทำไงนึกออกปะ
อ๋อดูดีมากเลยนะ
เราต้องปรุงรสปะวะไม่ต้องใช่ไหม
น้ำพริกเผา
ปรุงเป็นแชมป์ AF คนที่เท่าไหร่
คนที่เท่าไหร่
ใส่ลงไป6อันไม่ต้องแดกเลยนะ
เอานี่ไงช้อนนี้อ่ะนี่
อ่ะช้อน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 
6โอ้โหแค่6
เฮ้ยไม่ใช่หกนั้น
2 3 4
3 4
เออ
5
5 6
หก
โอ้โหกูเยอะไป
เออเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากกระเทียม
คน
จะละลายไหมวะ
สับ
สับกับซอยชอบสับหรือชอบซอย
ชอบซอย
ถี่ไหมถี่ไหม
ได้ประมาณนึง
เฮ้ย
เสียงสั่นเลยอ่ะ
ซอยกระเทียม
วิปอกกระเทียมเป็นว่ะ
กูช่วย
เก่งอ่ะ
โกหกแล้วโกหกแล้ว
เคยช่วยแม่
นี่คือถ้าจะทำจริงๆก็คือทำได้แหละแต่แค่แบบว่าไม่ได้ชอบทำเฉยๆแล้วชอบผู้ชายทำอาหารไหม
ถ้าเขาดีมาก
นี่ชอบถ้าเกิดว่ามีแฟนนะไม่ต้องเป็นผู้ชายหรอกผู้หญิงอ่ะก็ต้องทำอาหารเป็นเพราะว่ากูไม่ชอบทำไง
เออ
แล้วเมนูปกติที่ชอบกินนี่ชอบกินเมนูอะไร
แม่ทำให้กินนะชอบกินบวบ ผัดไข่อ่ะ
บัวผัดไข่
โทษนะมึงเรียนที่ไหนเนี่ยบัวผัดไข่กูอยากรู้จังเลยทำไมมันยากเย็นจังวะ
บวบ มึงกูก็
ไอ้เหี้ย
เชียร์มึงทำอะไร
ว่ามันยาก
ไอ้สัตว์เอ้ยมันยากเย็นจังวะ
ไม่ใช่เชียร์มึงอย่างงี้เชื่อกู
ยังไงอะ
ทำอย่างนี้ก่อน
ก็ไม่ทำแล้วอะ
ก็นี่ไงมึงก็หั่นอย่างนี้ป่ะล่ะหั่นแบบนี้ใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วมึง
เออ เออ
เอ้ยอย่ามือสั่นดิวะเสียวโอ๊ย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 
ก็หาจุดดิมึง ก็หาจุดดิเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมึงก็
หาจุดเหรอ
ใช่ถ้าสมมติหาจุดเราไม่เจอมึงก็คนวนๆไปเรื่อยๆ
แล้วถ้าเจอแล้วอะ
แล้วเจอแล้ว
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เอาก็นี่ไง
ไปกันเหี้ยอะไรเนี่ย
ซอยแล้วก็สับนี่ซอยแล้วก็สับ
ซอยแล้วก็สับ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 
นี่มึงสนุกมากใช่ไหมนะ ไงอะ
ลงมือลงมือซอยซอย
เออ
เหี้ยโดนอะไรอ่ะ
เ
เหี้ยเล็บหลุดขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่นี่กระเทียม
ไม่ใช่มึงนี่ก็ตกใจเอาจริงมึงเป็นหมอจริงใช่ป่ะกูต้องสงสัยจริงๆแล้วเนี่ย
กูก็คิดอยู่กูไปเข้าห้องฉุกเฉินไม่รู้ใครจะตกใจกว่ากันเลย
ตั้งไฟ
ตั้งไฟ
ตั้งไฟเลยแล้วก็ตั้งแคมป์นะเมาคีลาตะคาแชคาแฮโอ้ชอบที่ไม่มีใครห้าม
อ๋อนี่ผงกะหรี่เขาถามว่าอกหักมาแล้วกี่ครั้ง
คนอย่างกูไม่เคยอกหักคนอย่างกูไม่เคยอกหักไม่ต้อง
เย้ เย้
มึงทิ้งไปเลย
ทิ้งเลย
มึงทิ้งไปเลย
ไม่ได้
กูไม่เคยอ่ะ
เริ่มกลับด้วย
มึงไม่ได้ให้กูโกหกกูไม่เคย
ใจเย็นใจเย็นไม่บอก
เนี่ย3 ขวบปะ
อ่ะสามช้อน
แหมถามกูอกหักไม่ต้องใส่เลยนะทางนั้นอ่ะ
กูต้องเป็นคนผัดสินะ
ผัดไปเลย
เอ็ด แค่นี้เอง
ยอดสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าขย่มดิ
กูชื่นชมกูชื่นชม
อย่าขยม
เฮ้ยอย่าเขย่า
มึงเป็น
ปลาหมึกมา
ปลาหมึก
ไม่ได้อะไรมึงไม่ได้อะไรมึง
ลงได้เลยปะ
ลงได้เลย ระวังน้ำมึงเป็นอะไร ไอ้ต้องขอบใจมากตอนนี้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยควันขโมงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควันขโมงเลย
อะไรต่ออะไรต่อ
ดูน่ากิน แล้วไงอ่ะผัดให้สุก
ผัดให้สุกผัด
ผัดให้สุกเฮ้ยวันนี้วันจันทร์วันจันทร์
อ่ะโอ้ยอีกนานเลยอ่ะ
ทำไงดีวะเอากูกลับละไปละ
กูกลับบ้านเหมือนกัน
มึงอยู่กันหมายถึงความสุขความดิบ
โอเคโอเคโอเค
พริกชี้ฟ้า
ไป
เลขตัวสุดท้ายของน้ำหนัก
9 9 1 อย่างเงี้ยเหรอ9แว่น9แว่นอะ
9 แว่น อยากทำอะไรก็ทำ
เกาแวน
6 7 8 9 ครบละ
เออ มาใส่มาใช่ขึ้นใช่
ขึ้นใช่ขึ้นใช่ใส่ตามขึ้นยาวหรือขึ้นสั้น
แป๊บเดียวกูก็ขึ้นแล้วมันไม่มีเวลา
โอ้ยรีบเหรอ
เวลาน้อยเวลาน้อยงานเขาเยอะงาน
หั่นยังไงเนี่ย
หั่นยังไงก็ได้หั่น
อะไรกันแหละ
หั่นยังไงก็ได้ใส่แม่งลงไป
ใส่ไปมา
ถัดมา
ปรุงยังปรุงยัง
กินได้ปะวะ
กินได้
ได้ ไม่ต้องห่วงแขกรายการทุกคนเนี่ยจบจากรายการนี้ไอเจี๊ยบพาไปโรงพยาบาลหมดเลยมารักษาเอง
ปรุงด้วยน้ำมันหอยมีแฟนแล้วทั้งหมดกี่คน
ที่นับเป็นแฟนใช่ไหม
ที่จะเป็นแฟน
6หยอกไป6นะ
อ่ะหกมา
หยอหก
1 2 3
3 4
อุ้ย
4 5
5 6
นี่
6
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วซีอิ๊วขาวทะเบียนรถตัวแรก
ชอบสะบัดเหรอเนี่ยชอบ ซีอิ๊วขาว
6 1 2 3 4 5
หกโอเคพอแล้ว
โอเค
6กูบอกคำนึงเลยนะมึงหุงข้าวมาเยอะๆเลยน่าจะเค็ม
ใส่ตามใจชอบอุ้ยเขาเป็นแม่บ้านเหรอใช้มือด้วย
เย็ด ส่วนอะไร นมสดนมสดเข้ามาหน่อย
ให้มันมีน้ำนิดนึงแบบมันแห้งไป
มีเสียงหน่อยมีน้ำมีเสียง
แจ๊ะจ้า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 เดี๋ยวพอแล้วพอแล้วมึง
มึงอย่าเพลิน ขึ้นช่ายมาขึ้นช่ายพริกมาเฮ้ย
เฮ้ยดูน่ากินอยู่นะเว้ย
สวยว่ะสวยสวยสวย
เฮ้ยกูว่ามันดูดีนะเว้ย
โอ้โหสวยมากนี่ไม่ใช่เมนูเลยนะกะหรี่ซ่อนหมึก
เฮีย
ปลาหมึกกูอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ดูดีนะ
ดูดี
ดูดีมาก
ตัวทำกันได้นะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลูกค้าต้องเข้าแล้ว
ใส่แล้ว เชดหุยว่าหลังจากที่เทปมินออกไปมึงมีเก้าอี้ให้กูแล้วอ่ะกูหุยตรงนี้
มีผู้ใหญ่ใจดีให้มา
เหรอ
ไม่ใช่สปอนเซอร์พ่อกูเอง
งั้นกูว่าผู้ใหญ่ใจดีอีกนิดได้ไหมว่าขอจานที่มันสมดุลกับช้อนส้อมกูหน่อย
กูถามนะข้าวมึงอ่ะจุดธูปก็คือสัมภเวสีเลยนะ วันหลังมึงเอามาเลยนะน้ำแดงขนมถ้วยที่อะไรและจานคล้ายด้วยตอนนี้
นี่คือว่าดูดีนะ
อ่ะใครว่าดูดีอ่ะมึงลองเลย กูว่าเค็ม
อร่อย
เหรอ
ไม่กินกระเทียมใช่ไหม
กินได้หมดเลยเพราะมันปนไปอย่างงี้
งั้นกินแต่กระเทียม
อร่อยเว้ย
นี่เฮ้ย สมเลยนะ
สมแบบหน้า
ร้อนเลยจ้ะ เฮ้ยดี
เฮ้ยหอมว่ะ
พี่อร่อยจริง
ทำไมเสียงดีอ่ะ
ก็บอกแล้วแสดงว่าดวงนี้ดวงดีนะพี่นี่
จริง
อร่อย
เฮ้ยดีดี
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมทำเองได้
ภูมิใจดิเนี่ยหั่นปลาหมึกเอง ไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่เมนูที่ทำยากนะเอาจริงๆอะสมมติถ้ากินแบบง่ายหน่อยก็ไก่ก็หมูไปอะไรอย่างเงี้ยหรือกุ้ง
เฮ้ยนี่เรากินกันจริงจังนะเนี่ย
วันนี้เป็นไงบ้างครับที่อันนี้
ได้มาพูดเพราะปะเหลาะแดก
สนุกมากแล้วก็
สนุกตรงไหน
เนี่ยเป็นเมนูที่แบบกูเอากลับไปทำที่บ้านได้แล้วนะตอนเนี้ย
จำได้อร่อยอร่อยอร่อยจริง
เปลี่ยนจานนะ
เราผู้ใหญ่ใจดีเทปหน้า
ฝากผลงานตอนนี้หน่อยฮะ
โอเค
ผลงานตอนนี้ก็
เฮ้ยคุณทำออนไลน์เยอะมากอะตอนนี้
ดูเหมือนเยอะแต่ที่จริงทำกับโอ๊ตแค่อันเดียวนะ
เหรอ
ทำจีบหนูหน่อยอันนึง
ไอ้จีบหนูหน่อยทำกับพี่ออนเนี่ยทำไมดูทำเยอะ
feed มันเยอะมั้งแล้วก็คนให้ไปออกรายการ YouTube ไปเยอะ
อ๋อ
เพราะคนชอบความกวนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรายการของตัวเองก็คือถ่ายไปเรื่อยแต่ทำในช่องของตัวเองแต่อันเนี้ยไม่ต้องมาตามกูแบบไม่ต้องตามแบบเป็นวันๆอ่ะกูไม่ได้ทำอะไรละเอียดขนาดนั้นไม่เพราะว่าไม่มีเวลาทำ
ทำไมอ่ะ คือว่างค่อยทำ
วางค่อยทำใช่
ละครไง
แล้วก็ละครมีเดี๋ยวนะ
สะใภ้ป่ะ
มีตอนนี้มีสะใภ้ on air อยู่สะใภ้และศักดินาช่อง 8 มีที่ถ่ายอยู่ก็คือรักนิรันดร์จันทา
อ่าฮะ อืม
พี่เคนกับไอซ์เป็นพระเอกนางเอกช่อง
ช่อง 3
3แล้วก็มีช่อง 7คือพี่กะเกลือถ่ายอยู่
มากมายนะ
แล้วก็เดี๋ยวก็มีถ่ายหนังกระเจี๊ยบอยู่
อ๋อนี่เล่นหนังด้วยกันอยู่
เล่นหนังด้วยกันอยู่
กับมินด้วยไง
กับมินด้วย
ปีหน้า
ปีหน้าฉาย
ได้ดูนะ ปีหน้าได้ดู
เฮ้ย เพลงจะได้มีอีกไหม
ผลงานเพลงก็ทำกับสงกรานต์มาเป็น produce ให้อะไรอย่างงี้
สงกรานต์ไหนสงกรานต์ไหน
สงกรานต์เตชะณรงค์มั้งไอ้เอ้ยมาเนี่ย
มึงสงสัยอะไรนักหนาเนี่ยสงกรานต์ก็สงกรานต์ไปเลย
สงกรานต์เดอะไวท์สงกรานต์เดอะไวท์
อ๋อกูคิดว่าสงกรานต์โบนันซ่า
เขาไม่มาทำเขาไม่ว่างเขาดูเสือดูป่าดูควายเขาอยู่ แต่นี่ก็ ไม่น่าถามกูเนี่ยมึงเป็นหมอจริงไหมเนี่ย
เอาเป็นว่าเยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมายก็ไปตามดูกันได้ค่ะ
แล้วก็ โอเคได้
แล้วก็พวกอีเวนต์ผับอะไรอย่างเงี้ยเล่นทั่วไป
ก็กลับมาละใช่ไหม
กลับมาแล้ว
เฮ้ยช่วยฝากช่องให้หน่อยดิพี่นิฝากกับสไตล์ซานิซินะ
อ๋อใช่หลายคนจะพูดว่ากูแบบพูดเพราะแล้วไม่ใช่กูมา ตามไอ้ฮามาตะไคร้สิ ช่องเขาอะ
ช่องอะไรช่องอะไร
เจี๊ยบเชียร์ เจี๊ยบเชียร์เฮีย Channel พูดเพราะปะเหลาะแดก แดกจะหมดแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าขอบคุณมากค่ะนี่ thank you
มาตามมันมาตามมันมาตามมันเพราะว่าอาชีพหมอไม่อยู่แล้วนะตอน
มา
เออฟิลแล้ว
นี้ ให้มันเป็นยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์
กูรู้เขาต้องเป็นอย่างนี้
เออ